ไฟล่าสุดมิวทำกลับมากรุงเทพค่ะ เจอผู้โดยสารชัก
อืม
เป็น epilepsy
Seizure
ใช่
Epileptic
เพื่อนที่นั่งสัมภาษณ์ข้างๆเธอสวยมากเลยอะสวยมากเลยอะเธอไม่น่าจะผ่านนะแม่พูดอย่างนี้แม่พูดอย่างนี้
คุณแม่ <laughs> แล้วทำไมถึงตัดสินใจจะไปสายตะวันออกกลาง
เพราะว่าเคยสมัครกับสายเนี้ยเกิน15ครั้ง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับรายการ SkyTalk นะคะ เป็น EP 3 แล้วก็แขกรับเชิญนี่
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ วิง12ค่ะ
<laughs> บินมาจากตะวันออกกลางเลยนะคะ เขาเป็นคนที่เคยภาษาอังกฤษอ่อน
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายสู้มากเนาะ
สู้
สู้จนติดปีกได้ถึง
สี่สาย
4 สายการบิน สุดยอด แต่ก่อนจะเรียนวิงอ่ะ มาเรียนกับโค้ชตั้งแต่คลาสภาษาอังกฤษ
ใช่โค้ชมาเรียนกับโค้ชตั้งแต่คลาสภาษาอังกฤษเลยค่ะคลาสแรกเป็นคลาสภาษาอังกฤษ
ตอนนู้นนางยังแบบใส่ชุดนักศึกษา นั่งมาจากไหน
ใช่ นางมาจากรังสิตค่ะทุกคน
<laughs>
มาเรียนในเมืองสุดๆทุ่มเทสุดๆ
ทำไมภาษาอังกฤษถึงอ่อนตอนนั้น
เพราะว่ามิวอะไม่ได้สนใจภาษาอังกฤษเลยโค้ชเหมือนตอนแรกที่เรียนก็ไม่ได้สนใจภาษาอังกฤษเลยค่ะตอนมัธยมมิวเลิกเรียนศิลป์จีนแล้วเราก็แบบไปแบบ
อ๋อ
ภาษาจีนกรุบกริบแล้วทีนี้ภาษาอังกฤษเราก็แบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้น
แต่ตอนนั้นก็คืออยากเป็นแอร์ละรู้ละ
ใช่ค่ะใช่
I see โอเค
รู้ตัวละอยากเป็นแอร์
แล้วพอจบคอร์ส The Wing ลงสนาม มันติดปีกได้เลยทันทีมะ
ไม่
ไม่
ไม่ใช้เวลาโค้ช
เนาะใช้เวลา
เกือบปีอ่ะ จนคนในวิงติดปีกหมดแล้วมิวติดปีกคนสุดท้ายของวิง
เอ็นดูในวิงมันแบบติดปีกกันไปหมดเลย
เป็นดูไหม ติดไปหมดเป็นแบบวิงที่ติดปีก100%
ติดกันทุกคนนะ ติดกันทุกคน ตอนที่ยังไม่ติดปีกเราก็มีไปดูดวงกันด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะไปดูดวงโค้ชพาไปดูดวงทุกคนที่ห้วยขวาง
ที่ <laughs> แม่นไหม
ไป
<laughs> แต่หมอดูเขาทักนะ ว่าจะได้เป็นแอร์
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่สายนั้น
หมอดูทักว่าจะได้ไปแดงไม่ใช่สายที่ถาม
หมอดูคือหมอเดาค่ะ มิวแล้วตอนนู้นน่ะ ตอนที่เราเจอความผิดหวังอ่ะ
อืมโห
แต่ทำไมเราถึงยังไม่ท้อ
กำลังใจดีทุกคนใช่กำลังใจดีแล้วก็รู้สึกว่าหนูไม่ได้กดดันตัวเองใช่ทุกครั้งที่เหมือนไปลงสนามอะถือว่าถ้าเราอะไปหาประสบการณ์ แล้วก็ไม่ได้กดดันตัวเองค่ะแล้วก็เหมือนกำลังใจดีคือเหมือนคุณแม่ก็ไปรอทุกสนามพาไปส่งทุกสนามใช่โค้ชแล้วก็เหมือนเวลาแบบไม่ผ่านก็จะเทคหาโค้ชโค้ชก็จะแบบไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่
โอ้ยน่ารัก เนาะ โค้ชก็เรียกให้มาเป็นเลขาโค้ชด้วย มาทำงานกับโค้ช
ใช่ช่วงหนึ่งไปเป็นเลขาโค้ชถูกต้อง
<laughs> พอมาทำงานกับฉันแป๊บเดียวนะ ติดปีกเลย
ติดปีกเลย นั่งปุ๊บไปปั๊บ
ตอนนั้นสายการบินแรกที่ติดปีกคือ
สยามแอร์ค่ะ
เป็นสายการบินที่ตอนนี้
ปิดไปแล้ว
<chuckles> ขั้นตอนตอนไปสอบสยามแอร์เป็นไงบ้างมิว
ก็วันแรกไปยื่นเรซูเม่ค่ะโค้ชแล้วก็เหมือนสัมภาษณ์นิดหน่อย
อืม ค่ะ อ่า อ่า
แล้วก็โชว์ตัวให้ผู้บริหารดู
อ่า
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีโทรศัพท์มาแจ้งค่ะว่าผ่านหรือไม่ผ่านอย่างนี้ใช่
เออ อา ก็ได้ผ่าน
ก็ได้ผ่านวันนั้นไปทำงานกับโค้ชด้วยโค้ชไปเป็นเหมือน
เออ
วิทยากรสัมภาษณ์ให้โรงแรมแล้วอยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์เข้าตอนเลิกงานพอดี
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็แบบ จากสยามแอร์นะคะจะโทรมาบอกว่าผ่านการคัดเลือกนะคะให้เป็นลูกเรือ กรีดลั่นเลย <laughs> ตอนนั้นว่ากรีดลั่นเลยว่าติดปีกแล้ว
อันนั้นก็คือเป็นสายการบินแรกเนาะแล้วก็พอไป
ใช่ค่ะสายการบินแรก
train อันนู้นเนาะก็มาติดสายการบินที่สอง
ใช่ค่ะมาติดสายที่สองเจ็ตเอเชียค่ะ
ซึ่งก็คือ อาเนาะแต่ตอนนั้นน้องมิ้วเลือกที่จะไม่ไปทำงานกับเจ็ตเอเชีย
ใช่ ใช่ ค่ะใช่มิวเลือก train ต่อที่สยามแอร์ค่ะหนึ่งเพราะว่ามิวเริ่ม
อืม
train แล้วแล้วก็เริ่มสนิทกับเพื่อนใน
อา
batch แล้วแล้วก็รู้สึกว่าโอเคไม่ไปดีกว่างั้นอยู่สยามแอร์ดีกว่าใช่
เออ เออ เอ็นดูเนาะแล้วก็ต่อมาก็มาสมัครสายการบินที่3
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็คือ
นกแอร์ค่ะทุกคน
อาเนาะเล่าหน่อยว่าขั้นตอนสัมภาษณ์นกแอร์เป็นยังไง
สัมภาษณ์นกแอร์ของมิวมีทั้งหมด3วันค่ะโค้ชใช่ไปสั้มภาษณ์3รอบค่ะ
อืม โอ โอ
รอบ้แรกจะเป็น
อืม
pre-screen ค่ะเป็นการ drop resume แล้วก็เหมือนยื่นเอกสารให้
อืม อา
สายการบินค่ะแล้วก็มีถ่ายรูปเก็บไว้ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้น
อา โอ้ ถ่ายรูปวันแรกเลย
ใช่ถ่ายรูปวันแรกเลยค่ะหน้าตรงหันข้างแล้วก็เขาก็จะแจ้งผ่านอีเมลมาค่ะว่าผ่านไม่ผ่านแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาสัมภาษณ์ค่ะเขาจะแบ่งเป็นรอบๆ
เออ อา อ๋อ
เข้าไป10 คนค่ะทุกคนแล้วก็นั่งเป็นกรุ๊ปแล้วเขาก็จะให้จับคำขึ้นมาแล้วก็พูดค่ะอธิบายคำรอบนั้น
เออ เออ จับคำขึ้นมาเป็นคำภาษาไทยแต่ให้พูดเป็น
ใช่ภาษาไทยภาษาไทย แบบพูดเป็นภาษาไทยค่ะ
อ๋อก็ยังพูดเป็นภาษาไทย
ตอนรอบมิวพูดเป็นภาษาไทยใช่
อ๋อเออ
ทำกลุ่มวันนั้นเสร็จก็แล้วก็ไปต่อห้องย่อยยิบย่อย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้เหมือนแบบ discussion กันเรื่องแบบต่างๆเขาให้หัวข้อมาแล้ว
อา
ก็ discuss
Group Dis กี่คน
กลุ่ม dis จำไม่ได้คนก็น่าจะ10คนเหมือนเดิมค่ะ 10 คนเหมือนเดิมแล้วก็ดึงไป10คนเหมือนเดิมค่ะไม่ได้แยกกันค่ะแล้วก็อีเมลมาแล้วก็ทำต่อเป็นเหมือน
ประมาณ 10 คนน่ะเนาะเออ อื มเออ
อันนี้จะเป็นรอบเหมือนคล้ายๆ discuss ค่ะแต่เหมือนให้แสดงเหมือนแบบการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ๋อก็มี role play มีทำท่ามีอะไร <gasps> ยังจำได้ไหม
ใช่มี role play ใช่ค่ะ รอบนั้นเป็น role play
ตอนนู้นเจอเคสอะไรให้แก้ปัญหา
ของมิวเป็นพี่เขานั่งเหมือนแบบปวดท้องเป็นคนท้องแล้วปวดท้องค่ะ
อ๋อ ว่าถ้าเจอผู้โดยสารที่ปวดท้องเราจะทำยังไง
ใช่ ใช่เราจะทำยังไง ก็ตอนนั้นก็เข้าไปยืนกับเพื่อนค่ะแล้วก็แบบผู้โดยสารเป็นอะไรคะปวดท้องระดับไหนแบบปวดท้องมากไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ทานข้าวมาหรือยังอาการปวดเป็นยังไงปวดเหมือนปวดแบบปวดหน่วงๆหรือว่าปวด
เออ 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 เออเออน่ารักนะมีการถามด้วยว่าปวดแบบไหนปวดบริเวณไหน
ใช่หนูปวดอึ ใช่ค่ะใช่
เออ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 น่ารัก
เขาก็จะ มีตำแหน่งแยกๆกันไปค่ะแล้วรอบนั้นก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่โค้ชแต่แค่โฟกัสกับพี่คนนี้แล้วก็เหมือนแบบ
เออเออ อ๋อ อ่า
ก็เหมือนแต่ละคนก็มีจุดๆของตัวเองค่ะใช่แล้วก็
อื ม
พอหลังจากนั้นก็รออีเมลค่ะประกาศผล
รออีเมลประกาศผลอีกลุ้นเนอะ
ลุ้นลุ้นเรื่องทำติดกันนะคะพอรอบสุดท้ายก็มาทำสัมภาษณ์
หลายด่านมาก เออ
final ค่ะ ใช่เข้าไปทั้งหมด4คน
อ่า เออเออเออ
แล้วก็จำได้ว่าแบบเหมือนประกาศมามูได้รอบเช้า แล้วก็ไปรอบเช้านั่ง4 คนแล้วพอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเดินออกมาแม่พูดว่าเพื่อนที่นั่งสัมภาษณ์ข้างๆเธอสวยมากเลยอะสวยมากเลยอะ
เออ เออ อืม
เธอไม่น่าจะผ่านนะแม่พูดอย่างนี้แม่พูดอย่างนี้เพื่อนที่นั่งข้างๆสวยมากเลยอะเธอไม่น่าจะผ่านนะมิวเนี่ยแต่เพื่อนสวยจริง
คุณแม่ แต่ปรากฏว่า
ผ่าน3คนเลย
ผ่า น3จาก4เลยอะ
ใช่ค่ะใช่
เลิศมากเลิศเออก็แปลว่าต่อให้เพื่อนข้างๆจะสวยกว่าเรามาก
ใช่ ใช่
แต่ถ้าการตอบ performance เราดีใช่ไหมเราก็ผ่านเหมือนกั
อืม ใช่ ใช
น่นะ เนอะตอนไป train นกแอร์เป็นยังไงบ้างยากใช่ไหม
ยาก
เออ
รู้ว่า train ยากมากเลยค่ะโค้ชเหมือนทุกอย่างมันจะต้องเป๊ะแม้เราจะเป็นสายการบินที่ดูแบบสดใสน่ารักคนอาจจะคิดว่าแบบเอ๊ะแบบสดใสน่ารักอาจจะแบบไม่เก่งแบบเรื่อง
อ่า อ่า
safety หรือเปล่าไม่ใช่นะคะนกแอร์คือ safety เป๊ะมากบอกเลยว่าเป็นสายการบินที่
เออ เปล่าใช่ไหม โอ้
safety เป๊ะแล้วก็ train ยากมากค่ะใช่แต่ก็ผ่านมาได้
โอ้ เลิศมากเออโค้ชเพิ่งรู้จากนักเรียนที่เป็นนกแอร์เนี่ยว่านกแอร์อะไม่ต้อง train ทำคลอด
ใช่ค่ะไม่ต้อง train ทำคลอดแต่คือเหมือนมีวิดีโอให้ดูค่ะ
เออ เพราะ
ไม่ train ทำคลอดเพราะว่าเราบิน
อืม
route สั้นๆค่ะบินในประเทศ
อ่า
ไปกลับสูงสุดก็ชั่วโมง40นาทีชั่วโมง50นาทีค่ะ
อื มอืม
ประมาณนี้ก็เลยแบบไม่ได้เรียนเรื่องทำคลอดเพราะคิดว่า
เนาะ อา
เราน่าจะเอาเครื่องไปจอดแล้วก็ส่งทานใช
ก็เอาเครื่องจอดแล้วส่งทันดีกว่่าเออพอ train เสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นบินของนกแอร์
ใช่
ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นยุครุ่งเรือง
ถูกต้องค่ะโค้ชเป็นยุครุ่งเรืองของนกแอร์มาก
ตอนนั้นน่ะรายได้นกแอร์เท่าไหร่
70,000
70,000ได้จากค่าอะไรบ้าง
อ๋อมันจะมีค่าบินค่ะ เมื่อก่อนนกแอร์จะนับเป็น land ค่ะ สมมติบินกรุงเทพไปลงที่เชียงใหม่นับเป็น1
อืม
land
อา
แล้วเราก็จะบวกค่า land ขึ้นไปค่ะ
อ๋อ
แล้วก็นอกจากนี้ที่นกแอร์ก็ยังมีค่าEarly Bird เขาเรียก Early Bird คือ
อา
report ช่วงประมาณตี 4ก่อนตี 5 ใช่
flight เช้าๆเออ
เราจะได้พิเศษไปอีก400บาท ต่อ flight
อ๋อ
แล้วก็จริงๆก็มีค่า OT ค่ะ Overtime ที่บินแบบ land ลงมาหลังเที่ยงคืนอันนั้นก็จะได้ด้วยเหมือนกันแต่โม
อ๋อ land ดึกก็ได้บินเช้าก็ได้
ใช่ land เดี๋ยวก็ได้บินเช้าก็ได
้
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเบี้ยขยัน
เบี้ยขยัน
ไม่ขาดลามาสายได้ถึง 8,000 บาทค่ะ
อืม โอ้
เยอะมาก
รวมทั้งหมดอะ70,000กับสายที่อยู่ในประเทศ
ใช่ค่ะเยอะมากเยอะมาก
เยอะมากจริง แล้วตอนอยู่นกแอร์อะนกมิวก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ไปเป็นนก brand am
นก brand ambassador นี่ไปเป็นได้ยังไงคะ
ตอนนั้นมีพี่ติดต่อมาค่ะว่าเหมือนจะมี
เออ เออ
มีงานเหมือนจะเป็นทำเป็นคลิป
อ่า อ่า
ให้ไปเต้น
เออ
ตอนนั้นก็ไปเต้นค่ะ แต่บริทนีย์สเปียร์จะมีคอนเสิร์ตที่ไทยใช่ก็เลยไปเต้นเพลง
เออ บิทนีสเปีย
Toxic
เต้นบริทนีย์สเปียร์ในเครื่องบิน
ใช่ค่ะในเครื่องบินในเครื่องบินเป็นไวรัลดังมากช่วงหนึ่ง
อื ม จริงตอนนั้นดังคนก็ดูคนก็ชอบสวยมากเลิศมากเออแล้วอย่างนี้พอเป็นพรีเซนเตอร์ได้เงินเพิ่มด้วยไหม
ดัง ได้ค่ะได้เป็นค่าเหมือนแบบเป็น
ว้าว
รายได้กรุบกริบค่ะตอนนั้นมันจะเป็นเหมือนต่อวันค่ะถ้าไปต่อวันจะได้อยู่ที่ 3,500 บาทถ้าเป็นพรีเซนเตอร์ใช่
อ๋อ อ๋อ เอาก็เลิศ เลิศเนาะ
โค้ช ใช่ก็
แล้วก็เรียกได้ว่าตอนอยู่นกแอร์อะก็มีความสุข
ใช่โค้ช
บินอยู่กับนกแอร์นานเท่าไหร่มิว
7 ปีค่ะ
นานมา
นานมากนานโค้ชนาน
ก โอ้
นานนกแอร์เหมือนบ้านหลังที่สองอะโค้ชไปบินแล้วแบบสนุกมากเวลาแบบใช่สังคมดีค่ะเหมือนตอนนั้นยังแบบมีแต่ลูกเรือผู้หญิงหญิงล้วนเหมือนโรงเรียนหญิงล้วนโค้ชเหมือนไปแบบมัธยมแบบพี่ๆก็น่ารักโค้ชวันวันหนึ่งไปนั่งบีบกันแล้วก็นั่งวันนี้เราจะกินอะไรที่
เอ็นดูเออสังคมดี อืม อ่า <laughs> เออ
station นี้ดี
<laughs>
สนุกมากโค้ชวิ่งลงไปซื้อของวิ่งแบบกลับขึ้นมา
เออ เออเออ
happy
ได้ข่าวว่าในนกแอร์ก็จะมี Happy Meal
ใช่ค่ะ
Happy Meal นี่คือ station ไหนนะ
station เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
ใช่เชียงใหม่
รู้ไหมคะสำหรับแอร์ Happy Meal คืออะไร
คือเป็นเซตอาหารเหนือค่ะ เราจะสั่งมามันจะมีอยู่2ร้าน
เออ อ่า
ก็โทรไปที่ก่อนจะบินไปเชียงใหม่ค่ะ
อืม
แล้วก็สั่งใน
เออ
Happy Meal อ่ะมันก็จะมาเป็นเซตใหญ่มากโค้ดมันก็จะมีแหนม
เออเออ
มีกระดูกหมูทอด มีไส้อั่ว แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่ม
หุยเลิศมาก
แล้วมีข้าวเหนียวแล้วว่าแบบเซตใหญ่มากโค้ช
เฮ้ย อ่ะไปไปกินกันเถอะ
หิวอ่ะ
<laughs> ก็คือเขาก็เอามาส่งแบบอันเนี้ย
ใช่ค่ะที่หน้าเครื่อง
ที่หน้าเครื่องเลยเลิศมา
ใช่ เลิศมากโค้ช
ก แล้วอยู่ นกแอร์ happy ดีรายได้ก็ดี
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจจะไปสายตะวันออกกลาง
เอาจริงๆเลยป่ะโค้ช
เออ เออเอาจริงๆน้องสาว
ยายแนทชวน น้องสาวชวนคือยายแนทได้อยู่
<laughs> น้องสาวที่ก็มาเรียนกับโค้ชเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง
ติดปีกเป็นแอร์ของสายตะวันออกกลางห้าดาวไปก่อน
ตะวันออกกลาง ใช่ไปลงสนามอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ไม่ลงสนามเลย
เออ ซึ่ง เออ
7 ปีอะโค้ช
ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นน่ะเคยสมัครสายนี้มาแล้วก่อนนกแอร์เคย
เคย เคยมูว่าเคยสมัครกับสายเนี้ยเกิน15 ครั้ง
โอ้
ใช่หนูสมัครอยู่กับที่เนี่ย15เกิน15 ครั้งแน่นอน
แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่ติด
ไม่ติดค่ะใช่
เนาะเออแล้วก็คือพอหลังจากที่ไปเป็นแอร์นกแอร์ยังไม่ทิ้งความพยายามกลับมาสู้ต่อ
ใช่
แล้วพอกลับมาสู้ต่อผลลัพธ์เป็นยังไงคะ
ก็ผ่านค่ะ
ตอนสุดท้ายตอนที่ได้สายเนี้ยมิวรู้สึกไง
เหมือนฝันเลยอะทุกคนจริงๆ
โอ้
มันเป็นเหมือนสายที่เราเคยพยายามมาก่อนแล้วเราก็
เออ
ตัดสินใจว่าโอเคงั้นไม่ไปแล้วแล้วพอได้กลับมาโค้ชเหมือนวันที่ใส่ยูนิฟอร์มอะตื่นเต้นมากเลยอะโค้ชมันรู้สึกเฮ้ยเป็นไปได้จริงเหรอมีแบบมีวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่โค้ชมันเหมือนแบบเราทิ้งความฝันไปแล้วแล้วมันได้อะโค้ชมันแบบมันสุดโค้ชมันสุดเออ
อืม เออ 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 สุดเนาะ เนาะโอ้คราวนี้พอไป train กับสายของตะวันออกกลางนะพอไปถึงปุ๊บนะ train ของตะวันออกกลางกับ train ของนกแอร์แตกต่างกันไหมคะมิวเป็นยังไง
แตกต่างกันเพราะว่าเหมือนตอนอยู่ที่นกแอร์เราจะมีเครื่องบินแค่2 type แต่ไปที่นู่นเหมือนเราต้องจำเครื่องบินทั้งหมด4
อืม อ่า
type ค่ะ
อ๋อแล้วก็เป็นเครื่องใหญ่ขึ้น
ใช่4 type ใช่เป็นเครื่องใหญ่ขึ้นอุปกรณ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนก็ม
อ่า อืมอีย่างเช่น
AED ค่ะใช่ที่นกแอร์จะไม่ได้เจอบ่อยๆค่ะโค้ชมันจะมีแค่
อ๋อ อ่า
flight ยาวๆแต่อันเนี้ยคือเหมือนเราต้อง train AED เครื่องมันเป็นเครื่องกระตุ้นหัวใจค่ะมี 2 type ก็ต้องจำใช่โค้ช
อ๋อ ใช่ใช่ อ๋อ อ๋อตอนของนกแอร์ไม่ใช่ทุก
เป็นอะไรที่ใหม่
flight จะมีเครื่อง AED
ไม่ใช่ทุก flight ใช่ค่ะ
แต่พอไปอยู่สายของตะวันออกกลางเขามีทุก flight
ใช่ มีค่ะ มีทุก flight แล้วก็
อืม
First Aid Kit ค่ะ มีหลายแบบมากใช่
อ่า
ก็ต้องจำค่ะว่ายาแต่ละตัว
อืม
อุปกรณ์อันไหนเอาไว้ใช้สำหรับอะไร
อืม
อันไหนที่เราใช้ได้
อ่า
อันไหนที่เราใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออเออก็คือ train แบบ ยากขึ้น
ยากขึ้นยากขึ้นค่ะ
ยากขึ้นไหม
ก็ยากขึ้น
เนาะได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
มากขึ้นใช่
มันยากเกินความพยายามไหม
ไม่ค่ะโค้ช
สอบตกไหม
ไม่ตกค่ะ
เลิศนี่เนาะเอ
อาจจะเป็นเพราะเราเหมือนมีประสบการณ์มาก่อนใช่ค่ะเหมือนแบบมีความรู้จากนกแอร์มาก่อนของบางอย่างก็เหมือนกันเราก็อาจจำได
อ อา อื มๆๆๆ อ้า
ใช่แค่ต้องมาจำเหมือนแบบคำพูดใหม่แค่นั้น
อืม ต้องมาจำคำพูดใหม่เนาะเออแล้วถ้าเด็กที่ไม่เคยเป็นแอร์มาก่อนล่ะมิวว่าเขาไป
ใช่
train ก็จะผ่านอยู่ดีไหม
ผ่านค่ะทุกคนผ่านแน่ๆใช่
อืม เนาะคือถ้าตั้งใจและพยายามอะผ่านแน่
ใช่ผ่านแน่
การเป็นแอร์ของ low cost เนาะอย่างนกแอร์กลับไปเป็นแอร์ของ
ค่ะ
full service อย่างเงี้ยอย่างสาย5ดาวชื่อดังตะวันออกกลางชีวิตแตกต่างไหม
อืม แตกต่างค่ะแตกต่างมากอย่างเหมือนตอนมิวอยู่
อา ยังไง
low cost ใช่ไหมคะมิวอะ
อืม
จะเป็นการขายของแต่จริงๆตอนที่มิวเข้าไปที่นกแอร์แรกๆที่
อา
low cost อะค่ะมันจะมีเสิร์ฟเหมือนเป็น
ค่ะ
snack box เสิร์ฟให้ผู้โดยสารแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเอาออกแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นขายของแทนซึ่ง
อ๋อ snack box อ๋อ
มันสนุกกับการขายของค่ะโค้ชใช่เพราะเราได้
อ๋อเหรอ นักขายมือทองเหรอ
ไม่ทองขนาดนั้นแต่เหมือนแบบพี่ๆใน
<chuckles>
flight ก็จะช่วยกันมันก็จะสนุกเวลาเราได้แบบ present ของอะไรอย่างเงี้ยโค้ชแล้วเวลาผู้โดยสารได้แบบขอเสื้อนี้หน่อยแบบ
อ๋อเหรอ เออๆๆอ๋อ
สนุกโค้ช พอมาอยู่ full service
พอมาอยู่สาย full service
ใช่ก็เหมือนจะต้องเป็นการเสิร์ฟอาหารใช่ค่ะใช่
อืม อาเน้นการบริการมากขึ้น
ใช่ในการบริการมากขึ้นมีการเสิร์ฟทุกอย่างแล้วสายแบบตะวันออกกลาง5ดาวที่มิวอยู่อะมีหลาย
อา อืม
service
อ๋อมี service หลายแบบใช่ไหมเออ
หลาย service ใช่ มีแบบ เราก็ต้องเหมือนจำให้ได้ในระหว่างที่ train แล้วมันก็จะเหมือนมีแบบ
เออ เออ
การแบบพูดที่จะเป็นแบบsignature ของสายว่าเราจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะเหมือนตอนสอบแล้วแบบ
อ๋อก็จะมีแบบภาษาอังกฤษที่แบบเป็นภาษา service สวยๆให้พูดสวยๆ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ยกตัวอย่างเช่น
May I offer you some drink
May I offer you some drink
ใช่ ค่ะอื
นะ ไม่ใช่ถามแบบโพร่งๆแบบ
ม ใช
Do you want some drink ไม่ได
่ ไม่ได้ใช่เวลาเสิร์ฟก็จะแบบ
้
we have non alcoholic and alcoholic beverage which one you prefer อย่าง นี้
Which one do you prefer อย่างนี้
อื มถ้าเป็นปกติเราก็แบบแอลกอฮอล์ non แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยโอ้
<laughs> สั้นๆไม่ได้นะ
ใช่ไม่ได้นะ
สายเก่าอาจจะแบบเน้นสั้นๆแต่อันนี้อาจจะต้องเป็นภาษาที่เป็นทางการไพเราะมาก่ขึ้น
ใช่เน้นสั้นๆขายเร็วๆใช ใช่ค่ะก็ได้ฝึกมากขึ้นแล้วก็เหมือนพอเป็น
อืม เออ
full service ใช่ไหมคะตะวันออกกลางที่มิวอยู่อะ
อ่า
take cart คนเดียว
โอ้
Iron Man ปะ
cart อาหารบนเครื่องมันหนักซึ่งสายแขกอ่ะเราอ่ะมักจะต้องลาก cart คนเดียวแต่สายในไทยอ่ะอย่างโค้ชเห็นแบบเออสายในไทยสายอื่นเนาะต่อ่ให้เป็น
ใช่ ใช
full service เขาจะออกสองคน
ใช่ค่ะเจ้าสอง
เขาจะสองคนเราจะเรียกว่า double end สองคนก็คือมันจะเบากว่าแต่แขก่เนี่ย
อืม ใช คนเดียว
คนเดียว
แข็งแกร่ง
<laughs> แล้วชีวิตการปรับตัวล่ะคะเพราะตอนเป็นนกแอร์นะคะก็คือได้กลับบ้านตลอดเลย
ใช่ได้กลับบ้านตลอด
เนาะเออแล้วพอไปอ๋อได้กินของกินตลอด
ได้กินของกินตลอด ใช่ ของอร่อย
โอ้อะแล้วพอไปอยู่ตะวันออกกลางชีวิตความเป็นอยู่เป็นไง
เปลี่ยนไปค่ะโค้ชเปลี่ยนไปเยอะมากอย่างแบบ
อื ม
เราไม่เคยทำกับข้าวก็ต้องทำกับข้าวกินเอง
ปลุกความเป็นเชฟในตัวคุณ
ใช่แต่ก็ไม่ได้ดี
<laughs> แล้วมิวได้กลับบ้านบ่อยไหม
โอ้ สำหรับมิวกลับบ้านบ่อยค่ะคือถ้ามีวันหยุด2
อ่า
วัน3 วันมิวเลือกที่จะกลับบ้านค่ะ
เฮ้ย
ใช่
day off 2 วันก็กลับ
กลับโอ้ย
สู้มากอ่ะ
คนเขาเรียกว่าเบสไทยเบสไทย เบสไทยแม้ว่าสายที่เราอยู่จะไม่มีเบสไทยแต่เราเป็นลูกเรือเบสไทย
<laughs> จะ ก็เป็นยังเป็นลูกเรือเบดไทยได้อ๋อ
ใช่ เดือนหนึ่งขอให้กลับสักครั้งหนึ่งก็ได้มันคิดถึงอาหารไทยอะคุณ
เออ เอ็นดู งั้นชีวิตความเป็นอยู่ก็พอจะปรับได้
ปรับได้
แล้วเรื่องรายได้ล่ะสาย low cost กับ
รายได้
full service ที่แขกต่างกันไหม
ต่างกันเยอะค่ะต่างกันเยอะมาก
ขนาดตอนอยู่นกแอร์ยุครุ่งเรืองได้70,000
อืม
เนาะทุกวันนี้ไปเป็นแอร์แขกได้
100,000
แสนกว่า
ใช่แสนกว่า
ไม่เคยต่ำกว่าแสนเลยใช่ไหมทุกวันนี้
ใช่ค่ะไม่ต่ำกว่าแสนค่ะ
ไม่ต่ำกว่าแสนเลยเพราะทุกวันนี้ก็ได้บินอยู่แบบพรีเมียมแล้วด้วย
อืม ใช่ค่ะขึ้น premium class ของสายการบินแล้ว
โลดดีใจด้วย
ขอบคุณค่ะ
เออรายได้ดีขึ้น
ค่ะรายได้ดีขึ้น
เนาะ ชีวิตความเป็นอยู่โดยรวมอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นใช่มันมีเงินให้เราเก็บมีเงินให้จับจ่ายของที่อยากได้อย่างงี้
อื ม อ่ะ น่ารักมากเอาเงินให้พ่อให้แม่เปล่า
ให้แม่ค่ะให้แม่ใช่
น่ารักมากจริงในประสบการณ์ทั้งหมดน้องมิวบินมากี่ปีแล้วลูก
ตอนนี้9 ปีแล้วค่ะ
โอ้
ใช่
นานเหมือนกันเนาะ
นาน
เออใน9 ปีเนี่ยเจอ flight อะไรยากๆบ้างไหม
มีบ้างค่ะมี
โอ้ยังไง
ก็
จำได้มาเล่าได้ไหม
ไฟล่าสุดมิวทำกลับมากรุงเทพค่ะเจอผู้โดยสารชัก
อืม
เป็น epilepsy
Seizure อ๋อ epileptic
ใช่ ในชีวิตเนี่ยเกิดมายังไม่เคยเจอคนชักต่อหน้าเลย
คนชักลมบ้าหมูเนาะอ๋อ
ใช่ไม่เคยเจอเลยทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมันกำลังจะแตะพื้นแล้วอะโค้ชมันแบบเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนมีผู้โดยสารแถวนั้นนะคะเขาแบบร้องแบบเอออะเอออะแล้ว
อ๋อ เออ เขาส่งเสียงขึ้นมา อืมอืม
ก็เกิดอะไรขึ้นก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นลุกไปดูดีกว่า
อา
ใช่พอลุกไปดูก็เห็นเหมือนผู้โดยสารนะคะเขาเหมือนแบบชักอยู่แต่ตอนแรกอะเราไม่รู้เลยค่ะว่าเขาชักเพราะมันเป็นการชักที่ไม่ได้แรงคือ
อ๋อ อ๋อ
ในภาพหนูอะคิดว่าคนชักมันจะต้องชักแบบใหญ่ๆแต่อันเนี้ยเหมือนเขาชักนิดเดียวแล้วก็เหมือนน้ำลายไหล
เออๆ อ๋อ
ซึ่งตอนแรกหนูเห็นแล้วหนูยืนช็อกไปแป๊บนึงค่ะ
ไม่แน่ใจไงว่าเป็นยังไงเออ
ว่าเป็นอะไรใช่เหมือนเราจะต้อง
process ก่อน
ใช่ให้ถูกว่าแบบว่าเราจะต้องรักษาเขายังไงพอคิดได้ปุ๊บมิวก็รีบหยิบหมอนไปแบบเหมือน
อืม อา
support เขาก่อนเลยค่ะแล้วก็ปล่อยให้ชัก
อืมอืม อืม
ใช่พอชักเสร็จนั่นแหละค่ะก็ค่อยแบบเริ่มปฐมพยาบาลแล้วก็เหมือน
อืม
จริงๆ flight นั้นน่ะมีลูกเรือ deadhead ไปค่ะก็เลยโชคด
อ๋อมีลูกเรือมีลูกเรือที่นั่งเป็นผู้โดยสารไปด้วยเขาก็เลยย้ายมานั่งดูแลให้
ี ใช่ ใช่ข้างๆค่ะจนพอเครื่องแตะพื้นที่สุวรรณภูมิแล้วก็ค่อยเข้าไปดูแลต่อ
เออ อืม อาเนาะซึ่งจะบอกว่าโรคลมบ้าหมูโรคลมชักเนี่ยเนาะการดูแลการให้การปฐมพยาบาลพอเราไปเป็นแอร์แล้วอะเราได้รู้ว่ามันแตกต่างจากที่คนไทยที่เราเคยรู้กันมาเนาะ
อืม ใช่ ปกติ ใช่
ที่ผ่านๆมาคนไทยเวลาเจอคนที่เป็นลมบ้าหมูลมชักเขาจะบอกว่าให้เอาช้อนงัดปาก
อืม ใช่ให้เอาช้อนเข้าไป
เนาะเอารองเท้าเอาอะไรงัดปากเขาก็ได้ซึ่งพอเราไปเป็นแอร์แล้วเขาไม่ให้ทำเลย
อืม ใช่เขาห้ามเป็นข้อห้าม
ห้ามทำเด็ดขาดนะคะเพราะว่าการงัดการเอาอะไรเข้าไปในปากอ่ะมันอาจจะทำให้เขาไปกัดตรงส่วนตรงไหนแล้วมันไปตกลงในคอแล้วมันบล็อกการหายใจสิ่งที่น้องมิวทำถูกต้องมากก็คือ่เราจะต้องหาหมอนหรือหาผ้าห่มมาคอยกันไว้
ใช่ หายใจไม่ออก ใช ใช
เนาะมา cushion เพื่อไม่ให้ศีรษะเขากระแทก
่ค่ะ อืม
แล้วเจ็บป่วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เฝ้ารอจนเนี่ยเขาหยุดการ jerking การอะไรเนาะแล้วเขาก็จะเข้าโคม่า
อืม ใช่ค่ะ
เออน้องมิวจากที่เคยพยายามกว่าจะติดปีกเป็นแอร์ใช้เวลาเกือบปีแน่
อืม ใช่โค้ช
เนาะแล้วตอนเนี้ยติดปีกมาได้9ปีละ
ใช่
เออมิวคิดว่าคุ้มไหมกับความพยายามปีหนึ่งนั้น
คุ้มค่ะทุกคนคุ้มมากมันเป็นการพยายามที่
เออ อืม
มีค่ามากทุกคนพอเรามาได้เป็นแอร์อะมันแบบ
เออ เออ
มันได้ช่วยเหลือคนทุกครั้งที่แบบมีผู้โดยสารเดินมาบอกว่าขอบคุณมากนะ
อื
flight นี้ดีมากๆแบบเธอน่ารักจัง
ม เออ เออ
มันปลื้มใจอะคุณมันแบบมัน fulfill
อื
ในวันที่เหนื่อยๆรู้สึกว่า
ม
flight นี้เหนื่อยมากเลยแต่แบบตอนผู้โดยสารเดินออกเขาก็ว่าขอบคุณมากนะมันแบบ
อื ม เออ
มันคือโอ้ใช่มันคือสิ่งที่เหมือนแบบ
อื
เราแบบเอ้ยขอบคุณมากคำเนี้ยมันเหมือนเป็นพลังให้เรา
ม ใช่ไหม ตอนที่ช่วงตามปีกอะค่ะ
อืม
เคยผิดหวังกี่ครั้ง
หนูว่าเกิน 30 จริง
เกิน 30
เกิน 30เพราะเหมือนตอนนั้นที่ไหนเปิดมิวไปหมดเลยค่ะ
เนาะ
ช่วงนั้นตะวันออกกลางมาเปิดรับบ่อยมากมาเดือนละ2รอบ3รอบมิวไปทุกรอบ
มิวไปตลอดแล้วโค้ชจำได้ว่ามิวไปอ่ะอย่างแบบแต่ก่อนมิวไปมิวนั่งแถวแรกเลยใช่ไหม
หนูไปตลอด อืม ใช่มิวเข้าไปแล้วนั่งแถวแรก
เขามา walk in แบบเขารับ9โมงไอ้มิว6โมงกว่าถึงโรงแรมแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
ถ่ายภาพมาคือได้หมายเลขไม่เคยเกินหมายเลข10
ไม่เกิน10 1 ถึง 5ตลอดใช่เข้าไปแล้วก็เหมือนเวลาผ่านเข้าไปแล้วมันแบบพอใกล้จะถึงรอบลึกแล้วอะแล้วเขาประกาศแล้วมันไม่มีเลขเราอะมันก็แอบเสียใจโค้ชแต่ก็ไม่ได้เสียใจมากแล้วก็ไม่เหมือนแบบเราอะไม่เคยร้องไห้เลยโค้ช
จริง เออ เนาะ เออเก่งมาก
เหมือนแบบเราพยายามคิดว่าไม่เป็นไรถือว่ามาลองสนามได้เพื่อนใหม่เพื่อนจากการสมัครแอร์ทุกคนมันแรงใจเราเลยอะทุกคนจะแบบไปสนามนี้ไหมสมัครอันนี้หรือยังส่งแล้วได้หรือยังอะไรเงี้ยเหมือนมันเป็นการแชร์ข้อมูลเหมือนเราเหมือนมีเพื่อนมากขึ้นเวลาเพื่อนได้ปีกเราได้ปีกมันก็แบบ happy อะคุณ
เออ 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 โอ้ ยน่ารักมากเนาะแล้วสุดท้ายเนาะสิ่งที่มิวเคยพยายามมิวก็สอบติดสายการบินนั้นจ่ริงๆอ่ะ
ใช่ อืม ใช จริง คือเหมือนจริงๆทุกคนอย่าท้อนะคะมันอาจจะล้มวันนี้วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราแต่วันของเราเดี๋ยวมันก็มาถึงทุกคนความพยายามไม่เคยทำร้ายใครอันเนี้ยเป็นเรื่องจริง
ต้องมีสักวัน
อืม ใช่
เนาะเออ
ต้องมีสักวัน
แล้วบ้านมิวอ่ะก็คือไม่ใช่ว่ามิวคนเดียวด้วยนะที่เป็นแอร์
ใช่
ที่บ้านติดปีกกันหมด
ใช่ติดปีกกันหมดค่ะ
3คน
3คนติดปีกกันหมดติดปีก 100%ตะวันออกกลาง
<laughs> ตะวันออกกลางทั้ง3คนลูกศิษย์ใครนะ
ลูกศิษย์โค้ชแหม่มค่ะ
ทั้ง3คนเลยไหม
3คนเลยค่ะ
อัลลา <laughs> ใครที่อยากที่จะทำตามความฝันนะ
อืม
ช่วงนี้สายการบินมารับเยอะมาก
เยอะค่ะโค้ชใช่
แล้วก็ขยายช่วงอายุด้วยเนาะอ๋อนะคะ
ใช่ 30กว่า30อะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะ
สบายมากนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่รอดูคนอื่นประสบความสำเร็จนะคะก้าวออกมาเนาะ
ใช่
แล้วก็
ลองสนามสักครั้งไม่เป็นไรทุกคนแต่ถ้าไม่มั่นใจ
ใช่
อยู่นี่แล้วค่ะยันแม่
น่ารักมากสมกันแล้วที่เคยขายของและเก่ง <laughs> ขอบคุณสถานที่นะคะร้านน่ารักมา
ใช่น่ารักมาก
ก เรียวคุคาเฟ่สุขุมวิท 35 ค่ะ และเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะคะใน EP หน้ารอดูนะคะว่า EP หน้าโค้ชแหม่มจะเชิญแขกรับเชิญคนไหนมาเจอกัน EP หน้า SkyTalk ค่ะ บ๊ายบาย